อะไร เน็ต โอเค น่าจะ น่าจะกำลังกำลังดีแล้วละมั้งเน็ต โอเค สวัสดีนะ สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น HoK กัน เบื่อ เบื่อเกม AoV สักพักหนึ่งกะจะเล่น HoK ซะหน่อย <laughs> ไป let's go ตอนนี้ผม เล่นสักพักมาแล้วแหละ อยู่แพลตินัม แต่จะว่าไป HoK นี่ก็หายกันไปนานมาก แต่ก็จะ กลับมาเล่น เพราะว่ามันมีอัปเดตใหม่ แล้วก็เพิ่งจัด skin อันนี้ไปด้วย ก็กะว่าจะเล่นแต่ฮีโร่ตัวนี้ นี่ไงฮีโร่ มายีนี่ อ่านถูกไหมวะ นี่แหละ skin นี้ มันจะคล้ายๆกับ skin เอ่อเอสดีเมอร์ของของในเกม AoV นะ แน่นอน ก็เลยก็ จัดมาเพื่อ เล่นฮีโร่ตัวนี้ว่า ความชอบส่วนตัว <laughs> มันชื่อ skin อะไรวะ มิลานฟูดี้อ๋อ โอเคโอเค อ่านผิดหรืออ่านถูกช่างมันไป เริ่มเลย เช็คไลฟ์ไป โอ้ภาพกระตุกมาก ตายแล้ว ตายแล้วภาพกระตุกมาก ไม่ได้ไม่ได้ดูเลยแฮะ ภาพกระตุกมากนี่มันเกิดจากอะไรวะ ขอบกาก ดูดิ ความชัดนี่คือแบบแทบจะดูไม่ได้เลย อือหือ เออ เสียงเกมอาจจะเงียบอยู่นะครับ เพราะว่าผมเป็นผมมักจะปิดเสียงเกมเอาไว้ เอา เอาเบลอเบบี้ไป เจอใครวะ ฉันเจอใครวะ เจ๊เดี๋ยวนะนึกก่อน ตัวนี้มันคือตัวอะไรวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ โตโร่ เจอโตโร่ไว้ โตโร่เกมนี้นี่คือแบบเอามายืนเลนได้นะ คือผมก็ไม่ได้รู้มากหรอกนะว่า เอ่อ ถึงไหม ไม่ค่อยรู้หรอกนะว่าฮีโร่ ตัดอือ ยื้อก็ยื้อยื้อที่สุด แน่นอน เราไม่ค่อยเราไม่ใช่รู้หรอกว่า เออฮีโร่ว่ามันอ่านยังไง แต่ก็ถ้าเอาไอ้แบบให้นึกภาพนะ มันก็ มันก็มาจากใน ไม่ใช่เอามาจากใน AoV หรอก แต่มันเอามาจากใน HoK นี่แหละดั้งเดิม เออช่างมันเถอะ ไป เมื่อกี้มันปอด มันปอด มันปอดมาก เฮ้ย โอ้ ตาย ตายได้ไหมตายเถอะ ตาย วิ่งหนีหางจุดตูดก็ไม่ดีแน่ แต่แต่คุ้มหน่อยเราได้ first blood นะ แล้วเราก็แค่ตายตามมันแค่ นั้นเอง อุ้ย อุ้ยไอ้นั่นน่ะไอ้ฉลาม กูว่าละ เอออย่าไปอย่าไปเตะกูไอ้ไอ้เออมันไงมันไหลมา เฮ้ย ไอ้เบลมัน โอเค เอาแมวเข้าบ้านเฉย เออ เห็นไหมมันมันเข้าไลฟ์มาด้วยประเด็น อืม รับไม่ได้จะจะตายวิธีนี้อี อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โห โอ้ โอ้มันแรง มันแรงเฮ้ย โดนอะไรแผดเผาวะ มี skill มันแผดเผาได้ด้วยเหรอวะ จริงดิ มันน่ากลัวนะ ไม่จะว่าไปนี่ผมก็ ลืมกด skill พิเศษเลย ตายละ ลืมกด อ๋อ แล้วเฮียเตะมันมาทำไมวะ เฮ้ย มาทำไม เฮ้ยเอาเลนล่างพังแล้วเหรอ แจ๋วเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โห กด skill พิเศษมาใช้แม่งเลย ไปไกลไป ไปไกลๆก่อน ขอตีคีบก่อน ตายเพราะมึงมา สองรอบแล้วเนี่ย เดี๋ยว พักก่อนพักหายใจก่อน เอ๊ะ อืม โอ้มันไม่มานะเกมเพิ่งเกิดละ ป้อมน่าจะได้แล้วแหละ โอเค ไป พักหายใจก่อน หายใจ ฝั่งข้างล่างก็ ก็ได้อยู่ เฮ้ยมันไม่มานะ เดี๋ยวรอเลือดก่อน รอเลือดแป๊บหนึ่งเดี๋ยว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 หิวแล้วไป ไป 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 อ๋อ ถอยก็ได้ อ๋อถอยก็ได้ เมียว นี่แมวนี่มันอะไรกันแน่วะ เออว่ะพักหายใจได้นี่ เพราะว่าวาร์ปวาร์ปไปแล้วก็กว่าจะเดินกลับมามันน่าจะเอาป้อมได้ผมเฝ้าป้อมก็แล้วกัน เออ ไปข้างล่างเฉย มันเห็นผมไม่บวกไงผมก็เลยไม่ไม่ไปแต่ผมก็อยากรู้นะว่า ว่า คือด้วยความที่ที่โอเคมันเป็นเซิร์ฟ global ที่ผมเล่นอยู่เอออะไรจะมีเอ้า ไม่เอาผม ด้วยความที่มันเป็นเซิร์ฟ global อยู่แล้วเราก็จะเจอหลายชนหลายชนชาติที่มาเล่นด้วยกัน อุ้ยเจ็บเจ็บ เชี่ยผมถอยก่อน ถอยก่อน วาร์ปก็ได้วะ เอ้า ได้เฉย ไม่ได้อยู่หน้าโต๊ะของด้วยไงเมื่อกี้นี้ ตายเฉย ช่างมัน ต่อมาดูนะ ฝั่งโน้นเขา โอเค เมื่อกี้ตายเพราะใครวะโหทูเลน แม่งเอ้ยไม่น่าเลย โตโลโตโลบ้า บ้ามาก เดี๋ยวมาดิ ไปดูดูกลางก็แล้วกัน ฝั่งเรายังดันกลางมันไม่ได้เลยแฮะ มาดิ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  เอ้า ชิบหายแล้วตายแล้วเอ้ย เกลียดมากนะโมเมนต์นี้ ไอ้กิลเดอร์นี่ เออจัดการมันดิ ตอนนี้กูรู้ว่ะ เป็นตัวทีมเรามีเครนมีเครน อืมอืม อุ้ยตายแล้วถอยก่อน โอ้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 ขอโทษ เล่นแบบป๊อตๆก็อย่างนี้แหละไม่ใช่อะไรเพราะว่า ผมก็ยังงงๆอยู่ว่าฮีโร่ตัวนี้คือมัน skill มันเยอะมาก ใช่เพราะว่าสู้ทีกระบวนท่าทีนี่มันก็เปลี่ยน เปลี่ยนหลาย skill อยู่อยู่เหมือนกันนะ โอ้ โอ้ คือตัวนี้ที่ผมเล่นนะถ้าสู้เดี่ยวๆอะมันก็ไหวอยู่ถ้าโดนลุมมัน ก็ไม่น่าไหวอะ ฝั่งนู้นให้มันสู้ไป ฝั่งเราก็ทำเลนก็พอ ใจแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เตี่ยมันจริงๆเลย เอ้า เอาไฮยาเตะกูโอ้ ผมก็ได้วะ จะเอาอีลินถ้าอีลินมันไปทางนู้นเว้ยเออจะเอาไอฉลามนั่น รอรอมันไป ไปฝั่งเรามันเอามังกรเว้ย งามไส้อะทีนี้ เอ้ยไปเอ้า ไม่ได้แล้ว อุ้ย โอ้โห พูดห้าวเฮ้ย โอ้ตายแล้ว สามหกสอง เออจริงๆผมเคยเล่นแย่กว่านี้นะ แต่อย่าอย่าดูเลยสภาพ อืม เกมนี้ไม่ต้องทำอะไรมาก หัวผมอะไม่ต้องทำอะไรเลย ชนะชิวๆเพราะเล่นไม่เป็นตัวนี้ เออ เออ มาดิ มาดิ ห้าวเหรอ โอ้กูตายกูนี่แหละห้าว ดูใครเล่นดีวะ ดูไอ้ฟินิกซ์เล่นนี้แล้วกันด้วย ไม่ใช่ฟินิกซ์นี่นี่มันอลิสดีหว่า เอออันนี้มันอันนี้คือเคนนะอันนี้คริสซี่อันนี้ไฮยาเตะเว้ย ดูไฮยาตู่เล่นก็แล้วกัน ไปยิงไป เอ้าหนีได้เฉย หนีได้เฮ้ยเฮ้ยมันทูดาเมจเออ จบได้ไหมจบเถอะกูขี้เกียจเล่นแล้วเกมนี้ กูขี้เกียจเล่นแล้วไป ชนะแบบใสสะอาด โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย เกมนี้ผมน่าจะได้ที่ห้านั่นไงได้ที่ห้า เออจะว่าไปเกมนี้มันก็เราก็ไม่สามารถดูลำดับได้นะว่า ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่เพราะมันจะโชว์เป็น อย่างนี้ไปเลย ว่าเป็นแบบ S S S A S A อะไรอย่างเงี้ย ไม่มันดูยังไงวะลำดับอะแบบ ผมก็อยากรู้นะ ไม่ได้โชว์ของวะ เริ่มเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะมากเลย นี่เลย ไม่ใช่เลย มันช่างมันเถอะ ไป เดี๋ยวเกมต่อไปเลย วิ อะไรนี่ สามพันเหรียญ อืมเจอฟิลิปปินส์เยอะเว้ย เจอฟิลิปปินส์เยอะไปเอาฮีโร่ตัวนี้ไปเล่นเลย น่าจะเล่นแล้วสิไม่ใช่หรอกเล่น skin มันน่ารัก ถึงจะเล่นไม่เป็นก็ตามเถอะ ดูดิว่าเซ็ตของมันเซ็ตอะไรกันวะ เอาโปรเอาฮอตดีกว่า นี่ผมนี่ผมเซ็ตตามเขานะแต่ก็มันก็ไม่ได้อะไรมากหรอก อันนี้ นี่ rune ใช่ไหม โอ้นี่คืออะไรวะ
ไม่ได้
เติมเอาอะไรดีวะ เอาอันนี้ดู
บ้านไหม
มันก็ไม่ใช่รู้หรอกนะ
เข้า
ว่าว่าของแต่ละของของชิ้นไหนอ่ะ ว่ามัน คือชิ้นอะไรใน อาร์ วี บ้างที่จริงมันก็อาจจะมีมันก็เหมือนๆอยู่แล้วแหละแต่เราก็ไม่ใช่รู้นะว่า
ไป
ว่าของชิ้นนั้นคืออะไรบ้าง ฝั่งนู้นมันทีมฟิลิปปินส์เว้ย
โอ๊ต
เอ๊ะอ้ออ้อเดี๋ยว
ผัดไทยกิน
ฟิลิปปินส์ อืม
ผัดไทย ให้ขนมก็เดิน
ไป let's go
อยากเลยสามสิบบาทซื้อเก็บไป
ดีวะอับราเบรสแล้วก็แล้วกัน
ไม่อยาก อากาศนี้ อากาศเย็นนี้อยากกินอะไรร้อนๆ
เออไม่รู้ดิ
ซัดกันทีเดียวอิ่มเลย เอา
เฮ้ย โอเคมาละ คุยกันลงอยู่ เจอโตโร่เดียว เตะไปไกลดิ โอ้โห โอ้โตโร่นี่มัน ผมว่านะถ้าใน AoV อ่ะถ้ากลับไปเล่นนะเดี๋ยวจะเล่นโตโร่ยืนเลนดูดิ มันโหดนะ มันโหดมันโหดนะเรื่อง damage มันอะ เออจัดการ อย่าบอกว่าแพทอย่าบอกว่าเกมนี้นี่โตโร่นี่คือเอามาเล่นยืนเลนเป็นหลักเลยอะไม่ค่อยแบบ มีคนเอามานี่นะ มามา support เพราะส่วนใหญ่ support อะเท่าที่ผมเห็นนะส่วนมากนะเขาจะหยิบเอ่อ โมเอ่อ กิลเดอร์หรือไม่ก็เอา เอาโอเมก้านะเกมนี้คนเล่นโอเมก้าเยอะมากเลย เออมาแล้วมาแล้วหนูกูมาแล้วเอาดิ กามันดิ โอ้ เฮ้ยมึง รอดได้ยังไงวะเฮ้ยใครมาวะ ตัวอะไรวะ เดี๋ยว อ๋อเคนเคนมาเว้ย จัดการไหมเอาที่เผลอมัน ที่เผลอมัน ถึงไหมโอ้ยนิดเดียว นิดเดียวนี่คือทุกทีเลยเว้ย ไอ้โตโร่มึงออกมากูจะพูดกับมึงแบบตัวตัว ทำอะไรตีคีบ ช่วยตีด้วย ไปว้าไปที่อื่นไป เดี๋ยวเดี๋ยวดิ โอ้โหมันแรงมันแรง มันแรงมันเป็นบ้าเลย ไปหาดิ แป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่ง พักหายใจไม่น่าจะหิวทันนะเพราะงั้นเถอะว้าเถอะ